ตกหลุม อันนี้ มาดูว่า หน้างานนะครับ หน้างานเนี่ยมีวงกลมอยู่หนึ่งวงแล้วก็เราจะแบ่งส่วนวงกลมนะครับ ให้มันเป็นสามจุดที่เท่ากัน นะครับสามจุดที่เท่ากันโดยใช้ เป็นวงเวียนหรืออะไรก็ได้นะครับแต่นี้เรามาจำลองในพื้นเพราะว่าเราทำงานเหล็กแล้วเราก็ไม่ได้ไปใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ นะครับโดยที่ใช้วงเวียนตัวเดียวกันเนี่ยนะฮะ อันนี้วงกลมนะครับก็คือรัศมีของวงเวียนเนี่ย นะครับอันนี้มันขนาดมันเท่ากับ24เซนเพราะฉะนั้นวงเวียนนี้ก็คือ12เซน นะครับวิธีการก็คือเราวาดวงกลมนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เลือกตรงไหนก็ได้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นขีดไว้แล้วก็เอา ตัว จุดปักของ ไอตัว วงเวียนนะครับหมุนไป หรือว่าจะวาดเป็นวงกลมใหญ่เลยก็ได้วาดเป็นวงกลมใหญ่นะให้เห็นภาพนะครับ ทำไปเรื่อยนะครับอันนี้วงที่หนึ่ง แล้วก็ขยับมานะครับ มาปักที่จุดของ สร้างวงที่สองนะครับ สร้างวงที่สอง แล้วก็ จุดที่สามไป มันจะได้ทั้งหมด กี่วงครับประมาณ ไม่ใช่ประมาณนี้ต้องได้6วงนะครับที่สองที่สาม ที่สี่ ได้6ไหม
ครับ
ต้องเป็น6อยู่แล้วนะครับ นี่5อันนี้ก็ต้องเป็น6วง6อย่าง1 2 1 2 3 4 5อันนี้ก็วงนี้เนาะ นี่วงหนึ่ง นะครับ เป็น6วง พอได้6วง ครับเราก็จะเริ่มเห็นแนวเส้นแล้ว ว่าเราจะแบ่งตรงไหนเราเลือกแบ่งตรงไหนก็ได้นะครับเราเลือกแบ่งตรงไหนก็ได้ กูใช้อันนี้แล้วกัน เราจะแบ่งตรงนี้ก็ได้นะครับนี่เส้นที่1ปุ๊บ มันก็จะมา เส้นที่2แล้วก็เส้นที่3นะครับหรือจะสร้างสามเหลี่ยมก็จากเส้นนี้1เส้น2เส้น3เส้นก็กลายเป็นสามเหลี่ยม สมมติเราจะเอาเส้นนี้นะครับเพื่อที่จะแบ่งแล้ว เราก็จับจุดตัดนะครับ อันนี้จุดที่1นี่ก็ จุดที่2 ปั๊บ อันนี้ก็เป็น ถูกไหมอันนี้เนาะ จุดที่3เราก็ได้จุดนะครับนี่มันจุดที่1จุดที่2และจุดที่3อันนี้คือวิธีการแบ่งนะครับนี่ ของวงกลมในนะ นี่เป็นไอเดียนะครับจริงๆมันก็จะมี หลักการอยู่แล้วนะครับก็ลองไปใช้งานดูแล้วกันโอเคนะ